สวัสดีครับวันนี้ครับช่องช่างมหายุทธนะครับวันนี้เราก็มาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับระหว่างสว่านmasaruนะครับ SCDI 105 และก็ สว่านนะครับ กระแทกไร้สายนะครับ SCDI 140 กันนะครับ มาดูลักษณะภายนอกนะครับ แทบไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับเนาะ อาจจะมีแค่ขีดพวกนี้สีสันอะไรพวกนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ด้านหน้าก็ด้านข้างก็เช่นกันด้านหน้าก็แทบไม่ได้ต่างนะครับมาเราจะมาเปรียบเทียบสเปคนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับจะเป็นสว่านmasaruนะครับSCDI ด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ตัวนี้จะเป็น105นะครับ ตัวนี้จะเป็น140นะครับเนาะนะครับ เป็นระบบ20โวลต์เช่นกันนะครับเนาะ ความเร็วอยู่ที่ 2,000 รอบเท่ากันนะครับแต่ต่างกันแน่นอนครับตรงแรงบิดนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับจะเป็นนะครับSCDI 105 ตัวนี้จะมา แรงบิดมาที่85 N.m นะครับนี่นะครับ เขาระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับ85 N.m นะครับ ตัวนี้นะครับ60 N.m ครับตัวนี้ครับ รูปลักษณ์ เปรียบเทียบนะครับก็ตัวนี้อาจจะเล็กนิดนึงครับแต่แรงบิดเยอะกว่านะครับเนาะ นะครับ ก็เป็นมอเตอร์ brushless ทั้งคู่นะครับแบตเตอรี่นะครับ2อย่างนี้2ตัวนี้สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ แต่ว่านะครับตัว140นะครับ จะเป็นแท่นชาร์จแบบนี้นะครับ แล้วก็มีให้เลือกนะครับแบตเตอรี่1ก้อนหรือ2ก้อนนะครับ ตัว105ก็เช่นกันนะครับนี่ ครับมีให้เลือกแบตเตอรี่1ก้อน2ก้อนแต่ว่าตัว105จะเปลี่ยนแท่นชาร์จมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับเนาะ เปลี่ยนแล้วนะครับเมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้นะครับใครที่ได้รับแพ็กเกจเก่าแต่รุ่นใหม่ ตัวล็อตใหม่เราจะเป็นแบบนี้นะครับ105แล้วนะครับเนาะ นะครับ มีไฟนะครับโชว์สถานะ เช่นเดียวกันทุกอย่างครับนี่ครับ แบตด้านหลังนี่ก็โชว์สถานะได้เช่นกันนะครับ ขอยกตัวอย่างหนึ่งตัวแล้วกันนะครับเนาะนี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้ร่วมกันได้ครับกดตรงนี้ได้ครับเนาะ วัสดุนอกกันก็เป็น PA6 เช่นกันนะครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับผม เนาะ นะครับ เป็นระบบเจาะกระแทก3ระบบเช่นกันนะครับ คือ ขันเกียร์ปล่อยขันน็อตแล้วก็เจาะนะครับเจาะได้ทั้งเหล็กทั้งไม้นะครับแล้วก็เจาะปูนนะครับ เป็นที่หมดนี่นะครับรูปค้อนนะครับเจาะกระแทกเช่นกันนะครับ นะครับต่างกันแค่แรงบิดนะครับเนาะรอบอะไรเท่ากันหมดนะครับสว่านแบตเตอรี่อะไรใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ นะครับแล้วก็105เรานะครับจะมีสายคล้องให้ด้วยนะครับ แต่140เราไม่มีนะครับนะนี่นะครับ เขาไปแถมมาให้เนาะ นะครับพวกกล่อง สามารถใช้ร่วมกันได้ครับ อุปกรณ์ที่แถมมาให้อ c เซสซอรี่เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ดอกสว่าน4ดอกนะครับ ดอกหัวแฉก4ดอกดอกหัวแบน3ดอกนะครับแล้วก็ประแจดาว2ดอกนะครับแล้วก็ เป็นลูกบล็อกเบอร์8 1อันนะครับแล้วก็เป็นหัวไขควง2ด้านยาวนะครับ1อันเช่นกันนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เป็นหัวแปลงนะครับหัวไขควง กับสว่านกับบล็อกโทษทีครับกับบล็อกนะครับ2หุ่นนะครับเนาะที่แถมมาเช่นกันทุกอย่างนะครับต่างกันแค่ที่ชาร์จแบตนะครับ นะครับส่วนเจาะลึกลงไปรายละเอียดนะครับ105เราจะเป็นเบอร์1เบอร์2นะครับปรับความเร็วนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ140ของเราจะเป็น High กับ Low นะครับ แต่ก็เช่นกันครับ เหมือนกัน ความเร็วนะครับแล้วก็นะครับ ที่สำคัญนะครับทั้ง2ตัวนะครับปรับความเร็วด้วยมือได้นะครับเอาช้าเอาเร็วก็ได้นะครับ นะครับ กล่องเหมือนกันใช้ อะไรร่วมกันได้ทุกอย่างนะครับก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับต่างกันตรงที่แรงบิดเนาะนะครับปากนะครับ คาบสีคาบได้10 มิลเท่ากันนะครับเนาะ10 มิลเท่ากันนะครับแต่ว่าจะมีจุดสังเกตนะครับ140เรานะครับนี่นะครับ ปากจะเป็นคล้ายๆสแตนเลสมันวาวนะครับ แต่105เรานะครับจะดำเมี่ยมเลยนะครับนี่นะครับ ด้านหลัง105เราบอกว่า brushless ครับ140ไม่ได้บอกว่า brushless แต่ก็เป็นมอเตอร์ brushless เช่นกันนะครับทั้งคู่นะครับ นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมนะครับ จะเลือกใช้เลือกซื้อเลือกหาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของเรานะครับmasaruนะครับเพราะว่าราคาเขาโดนใจมากเลยนะครับ ผมเคยใช้หลายแบรนด์มาแล้วนะครับผมมาใช้แบรนด์นี้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ ก็ราคาก็จิ๊บจิ๊บ แต่งานเขาดีมากนะครับเนาะนี่นะครับถอดหัวได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ อย่างเช่นผมไปทำงานเฟอร์นิเจอร์มานะครับเนาะ2 คืน 3 คืนแล้วล่ะ ถอดได้เอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับคือมันเข้าที่แคบได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องพกสว่านหลายตัวนะครับนะครับ ผมใช้ตัวนี้คว้านนะครับดอก3หุ่นนะครับ แล้วผมแค่ถอดออกนะครับผมก็สามารถใช้หัวไขควง ยิงน็อตเข้าไปได้เลยนะครับ ยิงน็อตเกียร์ปล่อยเข้าไปได้นะครับไม้อัด MDF นะครับหนา20 มิลนะครับ กดทีเดียวเข้าเลยนะครับผม นี่นะครับใช้ดีมากครับแล้วก็ผมยิงน็อตนะครับ40ตัวนะครับ กับเกียร์ปล่อยนิ้วครึ่งนะครับ แบตเตอรี่ กดเช็คดู ยังเต็มนะครับ ทั้ง2ตัวนะครับ ยิง40ตัวนิ้วครึ่งนะครับไม้อัด MDF นะครับ ไม่หมดนะครับ เปอร์เซ็นต์ ก็คือมี3ขีดไม่หมดสักขีดนะครับเนาะ ยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์แบรนด์masaruของเราไว้ด้วยนะครับมีให้เลือกนะครับ105 140นะครับแล้วก็แบรนด์อื่นๆนะครับมีเยอะแยะมากมายครับผลิตภัณฑ์ของเขาหลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์พัดลมไร้สายหรือปั๊มแรงดันสูงสำหรับช่างแอร์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับแบรนด์masaruของเรานะครับฝากไว้ด้วยครับ